หาของกันไว้เยอะๆ เพราะว่าฐานนี้ก็ เยอะอยู่ละ โอเค เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ซอมบี้ ผมว่าพวกซอมบี้เนี่ยทิ้งไปเถอะ ซอมบี้เนี่ยทิ้งไปเถอะคุณผู้ชมแบบ เรารวยฐานแล้วตอนเนี้ย เรารวยฐานแล้วคุณผู้ชมแบบว่าไป สู่จุด 80,000 เมตรได้ชิวๆอ่ะ ทิ้งไปทิ้งไป ซอมบี้เนี่ย มันลงรถไฟมากคุณผู้ชม ดูฐานผมดิฐานโคตรเยอะ ตอนแรกจะกะมาเป็นเชื้อเพลิงสำรองแต่ว่า ไม่น่าละ ทิ้งไป โอเค โอเค รวยรวยเดี๋ยว มีเพิ่มอีก ฐานมีกี่ก้อนไม่น่าจะไปได้หลายหมื่นเมตรเลยอะ4ก้อน โอ้ ผมว่าเก็บอีกนิดหน่อยแบบอีกสัก8ก้อนนี่น่าจะไปได้แล้วแหละไอ้ 80,000 เมตรเนี่ย 80,000 เมตรไปได้สบายๆบอกเลย เดี๋ยวนะ เงินผมอยู่ใส่เมื่อกี้ผม เอ๊ะ อ๋อ ผมไม่ได้เอาอีกอันนึงออกมานี่ว่ะโอเค400มีฐานตอนเริ่มเกม2ก้อนทำให้เราประหยัดเงินในการซื้อฐาน เอาไปให้หมดเลย เอาตังค์ผมไปแล้วเอาน้ำมันงูมาน้ำมันงูช่วยชีวิตไว้ 20,000 เมตรนี่น่าจะมีเทสลาแลบหรือเปล่า ไอแลบของ แลบอะแลบ มันก็น่าจะมีแลบเดียวป่ะเกมนี้ เอ้ย วีโดก่อนอันนี้เหลือ ปัง เก็บ มา เจาะไปตรงนี้ โอเคมา ปัง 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 โป่งโป่ง โป่ง โป่ง อันนี้ PX ตัวนี้สู้ถ้าใช้กระสุนปืนสู้เนี่ยแบบว่ามันจะเปลืองกระสุนมากฮะเพราะมันอึดกับปืน มันอึดกับกระสุนอะ ไม่โดนอีก ไม่ได้ไปขุดมันได้ไปเกิดหรอก อืม อืมอืม อืมอืม โอ้ย อืม โอเค อืม อืม ผมว่าอีกสักพักเราได้วิ่งเพราะว่าอุ้ยน้ำมันงู สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม อันนี้เก็บได้เก็บหมด อันนี้ดาบเก็บไป เก็บไปดีไหม เก็บไป เก็บดีเฮ้ย pick up ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม กดหยิบขึ้นมาไม่ได้นั่นมันดาบต้องคำสาปหรือเปล่า มีอะไรน่าสนใจไหม ในนั้นไม่มี มีแต่ผ้าพันแผลโอเคไม่เข้า ไอโยมาคุง ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว ไม่ได้กลับบ้านหรอกกลับรถไฟกันแล้ว แต่เหมือนหมู่บ้านนี้ไม่มีตัวที่เป็นแบบว่าคาวบอยเลยนะที่เป็นซอมบี้ หมู่บ้านหน้าเป็นหมู่บ้านที่ผมจะแวะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายแหละ โอ้เหี้ย ทำไม คุณผู้ชม ทำไมกัน กูว่าแล้วมากู กูว่าแล้วมากูไอ้ชิบหาย เอ้ยกะจะขี่ม้ามาบุกสักหน่อย ต้องเดินเท้าบุกฮะ รู้สึกว่าตอนแรกยังจะไม่มีซอมบี้ใช่ไหม คือผมไม่เคยมาบุกเทต้าแลบเลยผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับแลบนี้เลย เหมือนจะต้องโอ้ยทอง หาชิ้นส่วนใช่ไหม อันนี้ไง หาชิ้นส่วนมาประกอบ น่าจะอยู่ในภายในแลบนี่แหละคุณผู้ชม แขน เหลืออีก3ส่วน อันนี้สมอง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อหยิบไม่ได้ อันนี้ เย่ อีกส่วนหนึ่งคุณผู้ชมส่วนหนึ่ง ผมว่าวันนี้แหละที่ผมจะได้ตาย ต้องมาเดินเครื่องอะไรตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ย หรือแค่ประกอบร่างก็เสร็จเลย แต่ถ้าผมตายผมบอกก่อนเลยนะว่าผมจบคลิปเลยนะ อีกส่วนหนึ่งอยู่ไหนวะ หาไม่เจอว่ะคุณผู้ชมอีกส่วนหนึ่ง มันคืออะไรแขนข้างหนึ่งอ่ะ มีตรงอื่นอีกไหมอ่ะผมไม่รู้อ่ะ นี่ป่ะเออใช่อันนี้ ต้องออกไปดูข้างนอก อยู่ไหนวะ อ๋อไม่อยู่ตรงนี้อ๋อมันอยู่หลัง มันอยู่ข้างหลัง แอบซะเนียนเลย เอางี้นะคุณผู้ชมนี่คือแผน เราจะล่อมันออกมา ไม่ในคลิปผมที่ผมไปดูมันไม่ได้มีน้อยขนาดนี้นะซอมบี้อ่ะนี่ไง เหมือนเอามาเป็นเวฟอ่ะ ต้องมีอีกสิ ไปเดทก่อน นั่นไง โอเค มันจะค่อยๆเกิดนะมันค่อยๆสปาว ไอโยลากของผมครับ โอ้ย หมาใกล้เหลือเกิน มาใกล้เกินไปนะบางทีนะ ว้ายว้ายว้ายคือมนุษย์หมาป่าแน่เลยว้ายว้าย รีบหลบก่อน ใช่ไหม โอ้ยเช็ด หมาก็ยังกัดได้เนาะ ผ้าแผลกูอยู่ไหนโอเค สวัสดีหมา โอเคตอนนี้ผมอัญเชิญบอสไปอยู่ตรงท้ายเกมแล้วซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมจะรอดไหมตอนท้ายเกม ผมจะรอดไปถึงท้ายเกมหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย โอ้ย เอาแล้วผมกดรีคูลดาวทำไมเนี่ย ไม่ใช่รีคูลดาว reload กระสุน บุกแลบครั้งแรกครับบอกเลย มีอีกไหม ผมระแวง มีจริงด้วย ปืนได้แล้วปืน ที่ผมอยากได้มันได้มาแล้วคุณผู้ชม มีบอลอีกไหม เหมือนจะไม่มีแล้วนะคุณผู้ชม โอเค ไป80,000 เมตรแล้วคุณผู้ชม เห็น หรือเราจะไปบุกปราสาทแวมไพร์อีกที่หนึ่งดี ไม่อ่ะ คือไม่มีม้า ไม่มีม้าแล้วมันบุกยากฮะ จริงๆมันก็บุกยากทั้งไอแลบนั่นแล้วก็ทั้งปราสาทแวมไพร์แล้วจริงๆ บุกยากทั้งนั้นแหละ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
จริงๆตอนนี้ฐานน่าจะไม่ พอในการไป 80,000 เมตร หรอก
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
น่าจะ ต้องอีกนิดหน่อยอะคุณผู้ชม
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track.
เอา
Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
เงินแม่ง กระเด็นออกไปนอก ห้อง
Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread.
อย่าให้พลาดสักถุงนะเงินนั้นเป็น
And I had so many dreams,
พระเจ้าในแมปนี้
then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
แล้วก็อาจจะเป็นพระเจ้าในชีวิตจริงด้วย
Always do it on my own, so I gotta get through it.
มีบน หลังคาไหม
And the only thing I know is to love what I'm doing.
ไม่มีนะ โอเค
Never give up, never slow, till I finally prove it.
ซื้อน้ำมัน งูเพิ่ม
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
เอาแค่นี้ก่อน ที่เหลือไป กระสุน
Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอเค มีฐานไหม มี ไปสักสี่ก้อนนะ ให้ไปถึงเมตรหนึ่ง
I'm grateful,
1 เมตร
oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going, I don't want no fake love, I want the real stuff, everybody listen up, cause I'll only say it once, I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you every side, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one,
10,000 เมตร ไป เอา หมาไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เพิ่งเห็น เจกันสมิธ กันสมิธกันสมิธ กันสมิธ ไปซื้อกระสุน เพิ่ม
working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun, shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah.
เอาให้หมด เลยละกัน ได้อีกอันหนึ่ง โอเค
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
กระสุนนะ
Never give up, never slow, till I finally prove it.
เอาน้ำฐาน
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
โอเค คนดู
Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
เฮ้ย มืดอีกแล้ว
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
ได้กี่อันเลย 300 คืนหมาอีกแล้วหมาป่าอีกแล้ว แต่เราจะไม่เสียเวลาฮะเราจะไปเลยกันเลย
I'm grateful,
เราจะไปกันเลยคุณผู้ชม
able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely,
นี่เป็นคืน ที่เป็นโอกาสฟาร์มเงิน
but damn, I'm going to win, yeah.
แต่ผมไม่ฟาร์มละ เอ้าหมู่บ้านอยู่ใกล้เลยอะคุณผู้ชม
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
ผมว่า มีซอมบี้มาแน่
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
เอ
Push myself to be the best, die with no regrets.
อไม่มีผลเลย
Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
เห็นไหมนะ เพื่อนเองอยู่บนหลังคาน่ะ
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
โอ้ย
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
โอเค
Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
ตายไปพร้อม กับเพื่อนอีก ศพหนึ่ง
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
มี bandage อีกไหมโอเค bandage มา
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely,
ซอมบี้ยัง ไม่มาอีกเหรอวะผมว่า มันก็ใกล้หมู่บ้านเยอะนะ
but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once.
2
I'm gonna show you all the